ShibaInu พลิกแซง FTX FTT โทเค็นกลายเป็นโทเค็นที่ใหญ่ที่สุดที่ถือครองโดยวาฬอีเธอเรียม การพัฒนาครั้งใหญ่ของชิบะได้พลิกแซงโทเค็น FTX กลายเป็นโทเค็นที่ใหญ่ที่สุดด้วยมูลค่าดอลลาร์ที่ถือครองโดยวาฬอีเธอเรียม 1,000 อันดับต้นๆ ตาม Whale Stake โทเค็น FTT อยู่ในอันดับต้นๆของรายชื่อวาฬอีเธอเรียมมาเป็นเวลานาน ตอนนี้วาฬอีเธอเรียมที่ใหญ่ที่สุดที่ถือครองโทเค็นชิบะมูลค่ากว่า 1.6 พันล้านดอลลาร์ ShibaInu ดูเหมือนจะสร้างเหตุการณ์สำคัญใหม่ทุกสัปดาห์ตาม Whale Stake ชิบะได้กลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของวาฬอีเธอเรียมโดยการแทนที่ FTX โทเค็นชิบะ 18.71% ของการถือครองทั้งหมดโดยวาฬอีเธอเรียมที่ใหญ่ที่สุดในขณะนี้ FTT อยู่ที่ 16.26% เมื่อพูดถึงมูลค่าของเหรียญที่ใหญ่ที่สุดของกระเป๋าเงินอีเธอเรียมนั้น ShibaInu มีมูลค่ามากกว่า 1.6 พันล้านดอลลาร์ของการถือครองทั้งหมด ในทำนองเดียวกัน FTT ซึ่งบรรจุเป็นเหรียญที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ที่ถือครองโดยวาฬมีมูลค่าอยู่ที่ 1.4 พันล้านดอลลาร์ของการถือครองทั้งหมด ทันทีที่ชิบะเบิร์นใกล้เข้ามาเหล่าวาฬคริปโตและผู้ที่ชื่นชอบก็กำลังเพิ่มเหรียญในกระเป๋าของพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเร็วๆนี้ Wirex ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการชำระเงินดิจิตอลได้เพิ่ม ShibaInu ควบคู่ไปกับโทเค็นอื่นๆ อีก 5 รายการ ในขณะเดียวกันชิบะเบิร์นประกาศว่าพวกเขาได้เผาเหรียญ ShibaInu ไปแล้วกว่า 436 พันล้านเหรียญในช่วง 7 วันที่ผ่านมา เหรียญมีมที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 มีกำไรเพิ่มขึ้น 5.51% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา เหรียญมีการซื้อขายในราคาเฉลี่ยที่ 24 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในเวลาปัจจุบัน อย่างไรก็ตามปริมาณซื้อขายตลอด 24 ชั่วโมงของชิบะเพิ่มขึ้น 5.51% ตาม CoinMarketCap ShibaInu เป็นเหรียญที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 15 โดยมีมูลค่าตลาดรวมกว่า 13,000 ล้านดอลลาร์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ